คลิปนี้นะครับผม MrHotsia นะครับอยู่ที่ ร้านลาบเป็ดนะฮะอยู่ที่หล่มสักนะฮะให้ดูบรรยากาศรอบๆนิดนึงแล้วก็ อาหารที่เป็นขึ้นชื่อแนะนำที่เจ้าของร้านก็บอกว่าต้องกินให้ได้ ก็คือ ลาบเลือดเป็ดนะครับ ต้องอธิบายก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่กินดิบนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนลาวคนทางเหนือแล้วเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างที่เขากินกันได้ก็คือ ลาบลาบเลือดเป็ดกับอีกอย่างคือลาบปลานะครับคือเขาก็จะคนให้เข้ากันแล้วกินลาบปลาจะต้องกินแบบดิบเท่านั้นลาบเลือดเป็ดเหมือนกันนะครับ ลาบแบบนี้เนี่ยทางลาวเขาเรียกว่าลาบหมี่นะครับก็จะเป็นเลือดเนี่ยผสมมาเรียบร้อยแล้วผสมใส่น้ำเกลือแล้วก็ปรุงรสมาเตรียมไว้เลย แล้วก็เอาลาบสุกธรรมดานะครับแล้วก็เอาเลือดเทลงไปนะครับเขาเรียกว่าลาบเลือดเป็ดนะครับ ถ้าเกิดไปแถวๆห้วยทรายเนี่ยอย่างเงี้ยจานเล็กกว่านี้หน่อยขายจานละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับที่ผมเคยกินเรื่องที่ว่าซดเลือดเป็ดนะครับก็ อย่างนี้นะครับ วิธีการกินที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยไม่ใช่เอามาตักแล้วซดเป็น อย่างนี้นะครับอันนั้นมันมันก็เวอร์ไปครับมันจะเค็ม วิธีการกินเนี่ยเขาเอาข้าวเหนียวไปจิ้มนะครับผมจะสอนวิธีการจิ้มนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากินข้าวเหนียวไม่เป็นเนี่ยอาจจะอย่างเงี้ยคนอื่นเขาดูว่ามั่วครับจริงแล้วข้าวเหนียวเนี่ยมืออาชีพเขาจะตัดจับแค่สามนิ้วเนี่ยสอนกันไปคุยกันไปครับ แต่ผมไม่ค่อยมืออาชีพเท่าไหร่ครับก็จับสามนิ้วแล้วบางคนนี่ใช้นิ้วนิ้วชี้นิ้วเดียวแตะลงไปเลยนะครับอย่างเงี้ยครับ <coughs> ข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่มันแบบไม่ค่อยจับอยู่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวเหนียวเมื่อยนะมันเมื่อยแล้วกินยากนิดหนึ่ง ชิมครับก็ใช้นิ้วชี้นิ้วโป้งต้อนอย่างนี้ครับ กินทั้งทีต้องกินให้เหมือนกับ มืออาชีพเขากินกันอย่างนี้ครับแล้วก็เราก็กินลงไป อร่อยครับ อืมไอ้ตรงกรอบๆเนี่ย เขาเรียกว่าหมี่ ถ้าเกิดลาบเนี่ยเออบอกบางคนอาจจะไม่รู้ครับลาบเนี่ย <coughs> ภาษาลาวแปลว่าสับนะครับหมี่เนี่ยแปลว่าทอด ลาบเป็ดก็คือเอาเป็ดไปสับนำมาปรุงรสแบบพิเศษนะครับ เรากินกันไปคุยกันไปครับได้ความรู้กันไปครับ ผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้กิน ลาบเป็ดดิบๆอย่างนี้บ่อยนะเพราะว่า ปกติก็กินแบบสุก แต่ก็อยากจะลองชิมดูว่า มันอร่อยอะไรยังไงบ้างครับ พอกินประยุกต์แบบของภาคกลางเราก็ใส่ซอสอย่างนี้ขึ้นนะ อันนี้คือ หนังเป็ดเป็นหนังไก่ ทอดนะครับ จริงๆแล้วเขาจะมีอย่างเงี้ยเป็นพวกเครื่องในพวกอะไรกรอบๆอ่ะไป อยู่ข้างบนอยู่แล้วแต่บางครั้งมันไม่พอเขาก็เอาพวกนี้มาใส่เพิ่มเติมไปนะครับ แล้วก็กินได้ครับอร่อย อืม ถือว่าอร่อยครับ อืม ไม่เค็ม เป็นรสชาติที่รับรับได้เลยครับอร่อยจริงครับ ผมพูดจริงนะ ถ้าไม่อร่อยเนี่ยผมกินแค่สามคำแต่มันถือว่าอร่อยผมจะกินอีก ชอบตรงที่มันกรอบๆนะ ผักนะ
สั่งไปอย่างเดียวใช่ไหม
มีอย่างอะไรที่เมื่อกี้
อะไร
เป็ดพะโล้กับอะไรอะ เป็ดพะโล้แล้วก็
ผัดเห็ดสดตีนเป็ด
อืม
อ๋อ
แล้วเขาเอาข้าวสวยให้จานหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะ
ผัดเห็ดสดตีนเป็ด
ผัดสดตีนเป็ด
เห็ดสดตีนเป็ดทำขาวสะอาดกินกันเลื่อน
มันเลาะแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ก็เดา
กินตีนเป็ดจะได้ขาวป่ะ
แนวอาหารจีน ใส่สะอาดมากเลย เดี๋ยวผมขอชื่อก่อน
นะครับเที่ยวสะใจนะครับ
ผมจะ
ผัดเห็ดส